อันเอาไปถวายหลวงพ่อ บอก หรือผู้ใหญ่บ้าน เอาไปถวายหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะ อันเข้าเจ้าจ่ายค่าที่เท่าไหร่ถามเพิ่นในเด้อล่ะ เพราะว่าอันนี้คือเขาอันเพิ่นเป็นคนหามาบางสิ เพิ่นเป็นคนหามาเพิ่นเป็นคนจัดการค่าที่แต่ว่าอันนี้มันเป็นเงินลูกหลานแท้ คนทำบุญครับหัวหน้าเราเฮ็ดบุญ เอาอีกแน่นี่ ขาดอยู่10 บาท กรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็ใจดีใจดีเด้อครับ บางบ้านเพิ่นบ่ให้มาลงเด้เพราะว่าเพิ่นว่า มันบ่แม่นงานของเพิ่นหรอกมัน การจัดงานการมีหมอลำเนี่ยมันวุ่นวายเนาะ แต่ว่าบ้านนี้เพิ่นโอ้ยผมต้องขอบคุณหลายๆเลย แม่กำนันก็นั่งเบิ่งจนสอดแจ้ง อยู่ในความทรงจำที่ดี บ้านโคกกลาง ครับก็สิเดินทางต่อ ช่วงนี้ก็สิอยู่อีสานใต้แบบยาวๆเลยครับ น่ารักมีคนเก็บให้แต่พับเอง มีคนเก็บให้ครับผู้ต่อยจัดการให้แต่ว่า โอ้ยเขาสะอยู่จังซี่ดิ คันมันสะมันบ่เรียบร้อยก็เฮ็ดคือจังเฮาบ่จังไดล่ะ ก็ไม่ได้เก็บเรียบร้อยครับแต่ว่าก็เก็บให้มันดูดีนิดนึง เดี๋ยวครูต่อยเราจะมาจัดการให้ ผู้ใดแบบอยาก support ครูต่อยนี่ก็ได้เด้อครับครูต่อยก็เป็นคน ดีคนหนึ่งที่ซอยงานบอยตลอด ซอยงานบอยซอยงานแอนตลอดนะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ อยู่เคียงข้างผมตั้งแต่ ปีแรกเลยครับ ต่อยเนี่ยตั้งแต่ปีแรกเลย ชอบไฮไลท์หน้าเวทีบอสจ้าขอบคุณพี่น้อยยายเติบครับ พี่น้อยไปล่ำใส่มือนี่ พี่น้อยเป็นหมอลำแม่นบ่ครับ ผมเห็นใน TikTok อยู่ โอ้ กระดูกลั่น ยามมื้อเช้าต้องได้เพิงยาหม่องยาหอมแล้วครับ แต่ก่อนเห็นยายสวย มีแต่ว่า โอ้ย อยู่ใกล้ยายถือไปกินยาหม่อง เดี๋ยวพอแต่อายุประมาณนี้แหละ รู้เลยว่า ยาหม่องจำเป็นมาก